สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกันวันพุธนะคะ วันนี้จะขับรถไปที่ TJ Maxx นะคะ จะไป เปลี่ยนสินค้า บางอย่างนะคะ ที่ซื้อมาเมื่อครั้งก่อนนะคะ แล้วก็จะไปดูด้วยว่าช่วงนี้มันมีพวกราคาสินค้าอะไรที่มันลดราคาบ้างนะคะ เพราะช่วงนี้ซัมเมอร์เขาจะลดราคาเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะซื้ออะไรกลับบ้านบ้างนะคะ จากร้าน TJ Maxx ขับรถจากบ้านไปก็ใช้เวลาประมาณ 35 นาทีนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้าง มืดครึ้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิวันนี้ก็ยังคงร้อนเหมือนเดิมนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าองศาฟาเรนไฮต์นะคะ ถึงแล้วค่ะ TJ Maxx นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างในนะคะวันนี้เพราะรีบนะคะ อันนี้คือที่ซื้อมาวันนี้นะคะ เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ ก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็แวะที่ Ross นะคะ ได้กางเกงเลกกิ้งมาตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้ลดราคานะคะ ราคาเต็ม 19.99 อันนี้ที่ซื้อเพราะว่าเสื้อผ้ามันเนื้อตัวผ้ามันนิ่มนะคะ แล้วก็ใส่สบายค่ะ สำหรับวิดีโอนี้มีแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ